สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับตาลุชชาแนวนะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมจะนํามาพูดคุยกับทุกคนนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปชมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดที่ประเทศลาวนะครับนั่นก็คือเจ้าของตลาดนะครับที่เป็นคนจีนนะครับได้ไล่แม่ค้าที่เป็นคนลาวไม่ให้ขายสินค้าในประเทศลาว หลังจากที่มีการแชร์คลิปนะครับในโลกออนไลน์ในประเทศลาวนะครับก็ได้มีคนลาวนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคนลาวรู้สึกอย่างไรผมก็จะนําความคิดเห็นของคนลาวมาให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปชมภาพเหตุการณ์แล้วก็ไปฟังความคิดเห็นของคนลาวก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub s cribe ให้กับ ก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นของคนลาวแล้วก็ไปชมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องขออธิบายก่อนนะครับที่ผมได้นําคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ความคิดเห็นของคนลาวมาให้กับทุกคนได้พูดคุยกันเนื่องจากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็ทําให้คนลาวนะครับได้ออกมาสแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาน,าน,นะครับผมก็จะมาพูดคุยว่าเราจะทําอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับในสังคม

아니 내가 봐 봐. เกิงจากเหตุการณ์นี้แล้วเมื่อคนลาวได้เห็นคลิปดังกล่าวคนลาวเฮาซิมีคำคิดคำเห็นกันแนวใดกับเหตุการณ์นี้คำคิดเห็นทำอิจได้แสดงคำคิดคำเห็นใบวาคือให้ศาสตร์อื่นเข้ามามีอำนาจใหญ่ใส่ประษาส,ส่วนลาวแทะภาคส่วนที่เกี่ยวของเหตยังอยู่คือให้คนต่างประเทศมาวางอำนาจใส่คนลาวแทะ ความคิดเห็นต่อมาต้องถามเจ้าแข้งละที่คิดอยากได้แต่เงินเขาจนคนหล้าบ่มีบอนหาอยู่หากินต้องกลายเป็นลูกน้องของคนต่างประเทศทางทางที่ว่าอยู่ในบ้านของตัวเองแทๆต่อไปเดี๋ยวก็ให้เขามาปกข้องตัวเองแล้ว คำชิดเห็นต่อมาประชาชเนผู้หน่อยสิเห็ดยังใดบกยังกระยากทุกอย่างแมนขึ้นอยู่กับรัฐบาลรัฐบาลเฮสิทธิคนต่างชาต์หลายเกินไปมันกับเป็นแบบนี้ละกฎหมายของลาาเฮาแทบจะใส่กับคนต่างประเทศบ่ได้แล้วเพราะเขามีเงินบกหน่อยหนึ่งเขากโยกเงินใส่ทงให้แล้วเฮสัมหนีเจ้าหน้ายอยู่บา้านเฮาคมิดไปแล้วคำชิดเห็นต่อมากำลังกืนจินไปทีละหน่อยล่องพากันนึกพาปึง ทุกๆมือนีประเทศลาวเฮาแมนสูญเสียยังไปแดแมนแต่เม็ดทรายเม็ดหนึ่งขี้ดินเม็ดหนึ่งก็ยังถือนายถื่นต่างศาสเขามามีอำนาจมีกรรมสิทธิ์ครอบครองไปแล้วย้อนว่าผู้มีอำนาจในประเทศได้มอบสิทธิ์ให้คนต่างประเทศได้ครอบครองแมนแต่ตนใหม่อยู่ในปา่าก็ยังถือตัดไปแล้วทรัพย์ส,สินอยู่ในดินก็ยังถือคุดไปแล้วสายน้ำลำเซก็ยังถือทำไร่สร้างเป็นเขื่อนขึ้นมาเรื่อยเรื่อย ความคิดเห็นต่อมาคนจีนแมนมีอำนาจเนื้อปะสสัะาเซนเล่ายอนว่าภาครัฐบ่ได้อดเอาใจใส่บ่ได้ดูแลปัสาเซนเล่าแผ่นดินของเลาวาครัฐแมนให้คนจีนคนเวียดนามเข้ามาซ้มประทานเวิดแล้วส่วนคนลาวเฮาแมนบ่มีสิทธิ์ยังถ้าหากว่าภัสาเซนเล่าคนใดที่คิดต่างจากภากคลัฐแมนจะต้องถือจับยาดใส่คุกแทะ คำคิดเห็นต่อมาปานนันโคษณาวาปีนาปีในความทุกข์ยากของภาษาสนลาวจะเบิดสิ้นไปการพัฒนากำลังขยายโตภาษาสนจะอยู่ดีกินดีบาดว่าโตจริงแล้วแม่ค้าขายาพักอยู่ตลาดก็นย่งบาสามารถขายได้แบบง่ายๆการเป็นแบบนี้แล้วจะให้ประษาสนเขามีชีวิตอยูอ่รอดลุดพ้นจากความทุกข์ยากใดแน่ใด ความคิดเห็นต่อมาอยากพูว่าอาศีพได้เดาที่ภากาดได้สัง,งวนไหวให้กับประชาสนลราวความคิดเห็นต่อมานี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นอีกบ่โด,ดนคนลาเาเฮากะสิบบมีสิท์ยัง และเรื่องนี้ก็กลายเป็นซองวางให้กับคุมค้นที่บดีได้นําไปโฆษณาทับทมแนวทางในโยบายของพรรคลัทเฮาอยากจะฝากไปเถิงผู้ที่มีอํานาจสวยหาทางแก้ไขปัญหานียาเหตุตแบบโโบ่หูเบ่เห็นปัญหานีถ้าหากว่าเป็นแบบนี้แล้วบ้านเมืองของเฮาสิเป็นแนวใดในอนาคต คําคิดเห็นต่อมาคนจีนเขามีเงิน,เข,เ,งนเขาก็มีอำนาจพอเขามีเงินยัดปากพวกผู้นำประซาสวนตาดำๆๆก็ต้องถือกระทําแบบนีละนีละที่เพิ่นเคยเวาว,าวา่าตีนสร้างเหยียบปากนกประซาสนก็ต้องได้อดเอาจังแมนคือกับนิทานกบเลือกนายขักเนาะ ความคิดเห็นต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ให้ทายเขาเนาะก็คือว่าหันละกินเงินเขาแล้วก็ต้องเป็นคอยเขาต้องได้ยอมให้เขาเบิดทุกอย่างต่อไปในอนาคตก็มีแต่สินได้แบ่มือเขากินการคิดเห็นต่อมาเป็นยังตำรวจเฮายยานคนจีนล้ลยแถววาหรือว่าเป็นเชีงได้กันแท้บาดว่าคนของประเทศตัวเองแท้แทการเหตุแบบนี้ละแม่ได้ไปน,นอนคุกหลว คำคิดเห็นต่อมาเดียวนี้บ้านเมืองของเขาปล่อยให้คนต่างประเทศเข้ามายามีงงระษาเส้นเล่าได้หลายป่านนี้แล้ววะาแล้วเจ้าน่ายไปอยู่ไซเบิร์คือโบมากวดเบิงตำรวจไปไซเบิร์คือโบมาเบิงคนเล่าผู้หาเส้าขินคำเดาคำคิดเห็นต่อมาเหตุยังใดใดแนวว่ารัฐบาลเล่าของเฮาได้เหตเขาสัมประทานไปแล้วอีกจักหน่อยคนเล่ากาซสิบมีดินอยู่แล้ว คำชิดเห็นต่อมาหน่วยงานที่เกี่ยวของควรต้องลงไปขวดการติดตามเนเดอบัญหานีคำชิดเห็นต่อมาอีกบ่โดนคนลาวเฮาสีอยู่ในตัวเมืองบได้แล้วคนจีนกับคนเวียดเขาสิไล่คนลาวออกไปอยู่ทั้งผู้ทั้งพาเบิดคำชิดเห็นต่อมาจะทาบึงวาอำนาจการปกครองของภากรจะแก้ไขบัญหานีใดแนวใด คำคิดเห็นต่อมาแม่คายยืนนั่กันก็คือบอสวยกันแดดคนเล่าต้องหักสามะขี่กันเป็นนามหนึ่งใจเดียวกันปกป้องเสริมกันและกันอย่าให้คนต่างศาสตร์มาเหตุแบบนี้ถึงไฟได้จะพิดกบควรเหตุแบบนี้กวนเวาหาทางออก่อมกันคำคิดเห็นต่อมาคนล่าเฮามีแต่ถาสมนำนากันมีแต่ยืนเบิงบบย่อมสวยเลือกันเลยเนาะ คำฉิดเห็นต่อมาค่อยๆค,คืนกิ่นประเทศของเฮ้าไปเทอละหน่อยมาลอดหาฟังการทะเล้งของผูมีอำนาจนำกัน่าบึงวาเพิ่นสีออกมาปกปองสิทธิผลประโยชน์ของคนลาวหรือว่าสิทธิของคนต่างประเทศนี่นะครับก็คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดที่ประเทศลาวนะครับซึ่งภาพเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในวันที่ย1ิบเอพฤศจิกานะครับปี2020นะครับที่แขวงชัยาบุรีนะครับ ทีตลาดแห่งหนึ่งนะครับที่มีเจ้าของตลาดนะครับเป็นคนจีนนะครับได้ไล่แมค้าคนลาวไม่ให้ขายสินค้านะครับหลังจากที่มีการแชร์คลิปวิดีโอในโลกออนไลน์อย่างมากมายนะครับก็ทําให้มีคนลาวนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่พอใจกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากทําไมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากเป็นนักลงทุนที่มาลงทุนในประเทศลาวแต่ทํากับคนลาวแบบนี้ไม่สมควรอย่างมาก ซึ่งภาพวีดีโอที่ได้แชร์ในโลกออนไลน์นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งนะครับที่แต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่นะครับได้มายืนอยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าชายที่แต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่นะครับได้เที์ปัญหาหรือว่าพูดคุยอะไรนะครับกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจกันในความคิดเห็นของผมนะครับเป็นภาพที่คงแทนความรู้สึกของคนลาวหลายคนเลยนะครับ เกิดขึ้นในประเทศลาวนะครับว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าทําไมนักลง,งทุนต่างชาติก้าทำกับผนลาวแบบนี้ในประเทศลาวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับประชาชนคนลาวนะครับหลายคนนะครับคงรอคําตอบจากเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าคงรอคําตอบจากภาครัฐนะครับว่าจะดําเนินการอย่างไรหรือว่าแก้ไขยอย่างไรเพื่อให้ประชาชนคนลาวนะครับรู้สึกว่า ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกว่ามีความวิตรรมเกิดขึ้นและทางภาครัฐนะครับววรเล็งแก้ไขหรือว่าเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ซึ่งหากเรามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเป็นปัญหาที่ทุกคนหลายคนนะครับมองเฉพาะปลายเหตุที่เกิดขึ้นจนลืมว่าต้นเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไรจนทําให้เกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรือว่าขอบเขตอำนาจหน้าที่นะครับที่จะต้องเข้าไปจัดการดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนเรื่องความยุติธรรมและหน้าที่ของแต่ละคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำภาพบรรยากาศหรือภาเพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดลาวนะครับ มาพูดคุยกับทุกคนให้กับทุกคนได้ชมและก็นําความคิดเห็นของคุณลาวให้กับทุกคนได้ชมกับภาพบรรยากาศเหตุการณ์นี้และก็มาพูดคุยวิเคราะหร่วมกับทุกคนสําหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับภาพเหตุการณ์แบบนี้และก็ความรู้สึกอย่างไรที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศลาวก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกัน เฉพาะคนลาวนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังหลังจากที่ได้ทราบข่า,ขาวแล้วก็ได้เห็นภาพวีโอที่เกิดขึ้นมีความดเห็นอย่างไรฝากพูดคุยกันวันนี้นะครับผมตาลุชาแนลนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ